ดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอินคู่นะครับในเรื่องของความที่มันทำอะไรแล้วให้มันเกิดความสำเร็จบางอย่างมันอาจจะติดความคิดเดิมๆอะไรเดิมๆความทุกข์เดิมๆเนี่ยมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นมงคลสมรสเนี่ยหมายถึงเรื่องของพันธสัญญาการที่จะทำงานใช้ชีวิตในเรื่องของเงินนะอะไรต่างๆมันมีเขาเรียกว่าเป็นพันธสัญญาบางอย่างที่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะรู้สึกไม่สบายใจนะครับรวมไปถึงการร่วมมือร่วมแรงร่วมกันทำอะไรหลายๆอย่างบางอย่างก็ต้องมีการตรวจสอบดูรายละเอียดให้ดีนะครับในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ยมันเป็นการที่มันผูกมัดตัวคุณนะแต่การผูกมัดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเรื่องไม่ดีมันเป็นเรื่องโอกาสด้วยซ้ำไปแต่เป็นเรื่องของการที่ต้องวางแผนให้ดีรวมไปถึงเรื่องของการที่หาคำปรึกษาจากคนรอบข้างเพื่อที่จะให้ตัวคุณเนี่ยตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับดูจากคนที่เขามีประสบการณ์ดูจากคนที่เขาประสบพบเจอเรื่องราวต่างๆมาแล้วนะครับมันทำให้คุณเองเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจได้แบบไม่ผิดพลาดนะครับหรือจะมูอะไรเพิ่มเติมได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการ ถือศีลแปดนะครับการไปปฏิบัติธรรมตามวัดวาอารามก็ได้นะสามวันเจ็ดวันเก้าวันเพื่อเสริมดวงให้ตัวคุณเองเนี่ยให้ดีขึ้นแล้วเสริมความมั่นใจให้กับตัวคุณเองดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่เมื่อเราไปวัดแล้วนะครับก็อ่ะอย่างเช่นไปปฏิบัติธรรมแล้วบางที่เขาก็ให้มีให้ไปแบบขัดพระเช็ดพระที่วัดเนี่ยเออทำความสะอาดเวลาคนมากราบเวลาคนมาไหว้มีความสะอาดสะอ้านนะครับมันเหมือนทำให้คุณเนี่ยมีความสง่ามีความมีราศีมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาจะไปทำอะไรมันก็เกิดความสำเร็จและเสริมความมั่นใจให้ตัวคุณได้ด้วยเช่นกันรวมไปถึงไพ่ขึ้นอีกหนึ่งใบนะใบสุดท้ายนี่เลยไพ่ขึ้นเป็นผิดครูต้องแก้นะครับมันเป็นหมายถึงว่าคุณเองต้องสังเกตตัวเองก่อนนะครับว่าเฮ้ยในช่วงช่วงนี้คุณเองเนี่ยเออมันเหมือนทำอะไรแล้วมันไม่เต็มที่สักทีมันทำอะไรมันติดๆขัดๆเหลือเกินทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับเงินมันมามาไปไปมันหายหมดอะไรแบบเนี้ยมันมีบางอย่างที่มาขัดมาขวางคุณด้วยหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นผิดครูต้องแก้เนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของการที่บางคนไปสักยันมานะครับบางคนไปรับขันรับครูมานะครับบางคนมีเรื่องของการที่ไป มีครูบาอาจารย์เป็นตัวเป็นตนนะมีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยสอนแต่คุณหลงลืมไปแล้วนะไพ่คือเป็นเรื่องของการผิดครูอาจจะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ไปกราบท่านไปขอพรท่านนะครับให้ท่านช่วยเบิกพลังงานให้กับตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องดูตามแต่ละบุคคลด้วยนะครับแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถทักมาถามคุณเต้พลังใจได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นแมงสูหูห้าตานะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่เออท่านจะช่วยเหลือนะแมงสูหูห้าตาเนี่ยใครมีโอกาสก็แล้วกันนะก็ไปไหว้ไปขอพรนะกับแมงสูหูห้าตาเนี่ยไพ่คือว่าได้รับโอกาสความสำเร็จไม่ว่าจะปรารถนาเรื่องสิ่งใดเนี่ยถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วถือว่าเป็นพลังงานที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้ด้วยนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นพระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นพลังงานของการที่ บ่งบอกถึงการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักในเรื่องความไม่สบายใจในเรื่องความกังวลใจให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับอันนี้เรื่องความรักนะดูซิควรจะมูอะไรเพิ่มให้สำเร็จดีดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการอาบน้ำมนต์นะครับการอาบน้ำมนต์เนี่ยเป็นพลังงานที่คุณปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับอ่าแล้วก็พัดพาสิ่งดีๆคนดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการบริจาคร่างกายนะครับการบริจาคร่างกายก็ถือว่าเป็นการที่คุณสละอะไรสักอย่างออกไปนะสละร่างกายสละเลือดเนื้อสละตัวคุณเองเมื่อคุณได้เสียชีวิตไปแล้วในวันใดวันหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นบุญอันมหาศาลที่คุณได้บริจาคร่างกายและทำให้มันเป็นภาวะปัจจัยนะ จิตที่คุณคิดที่จะบริจาคเนี่ยมันจะหนุนนำให้ในชาตินี้คุณเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรวมถึงความรักด้วยนะครับรวมถึงได้ถึงอนาคตหรือ ในเรื่องของอ่าเมื่อตายไปแล้วเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะพลังงานเหล่านี้เรื่องพลังงานบุญเนี่ยก็จะหลงเหลือหรือทำให้คุณได้เจอสิ่งดีตามมาอีกหลายๆภพหลายชาติได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นสัมภเวสีนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความทุกข์เก่าๆเดิมๆเนี่ยมันยังคงติดใจตัวคุณอยู่นะครับไพ่ขึ้นเจ้าที่เจ้าทางหมายถึงสิ่งที่เป็นพลังงานของบ้านนะเป็นพลังงานของจิตใจอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไพ่ขึ้นที่แนะนำเนี่ยเป็นเรื่องของการที่อยู่กับบ้านแล้วมันทุกข์นะอยู่กับบ้านแล้วไม่สบายใจบางทีมันร้อนจิตร้อนใจมันจมกับความทุกข์ก็ออกไปข้างนอกบ้างรวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางหมายถึงว่าเมื่อคุณทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยและทำบุญกับในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ปัดเป่าเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่มันเป็นความทุกข์ใจเรื่องที่มันผ่านพ้นไปแล้วให้มันกลับกลายกลายเป็นดีมากขึ้นจากการทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับอนุสิว่าไพ่จะเสริมมูอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการล้างเท้าพ่อแม่ขอพรพระอรหันต์ในบ้านนะครับในเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวกับสิ่งที่ เป็นพลังงานที่มาจากพ่อจากแม่เนี่ยยิ่งเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมด้วยนะครับเป็นเดือนแห่งวันแม่นะแล้วก็ไหว้ทั้งพ่อไหว้ทั้งแม่เลยนะครับล้างเท้าท่านขอพรท่านสิ่งที่มันผ่านพ้นมามันเจอเรื่องราวแย่ๆเจอเรื่องราวไม่ดีก็ขอให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้จิตใจตัวคุณนะมีภาวะจิตใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญนะเกี่ยวกับน้ำนะครับอาจจะถวายน้ำปานะพระภิกษุสงฆ์ก็ได้หรือเราซื้อหรือเราทำน้ำแจกคนก็ได้นะเออมันได้หมดเลยการทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนเกิดความชุ่มชื้นชุ่มชื่นทางจิตใจอ่ะมันช่วยทำให้ชีวิตมันราบรื่นมากขึ้นนะดึงดูดความรักที่ดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับพลังงานเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการทำคุณงามความดีของตัวคุณที่คุณสามารถสร้างได้เองนะครับอย่าลืมนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่เตือนในเรื่องของอ่าไพ่ขึ้นมาเป็นสักกระจายนะครับเพราะสักกระจายคือความอุดมสมบูรณ์นะความรักอุดมสมบูรณ์การเป็นอ่าการมีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ต่อผู้คนนะครับอ่าไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณเทพนะครับอ่าพระไพรศพเนี่ยเป็นพลังงานของความยุติธรรมนะการสิ่งที่มันเป็นได้รับพลังงานที่ดีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับได้รับโอกาสนั้นเราลองไปในเรื่องของการที่ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะเป็นพระสังกัจจายก็ได้เพื่อได้รับพรในเรื่องของความสำเร็จในความรักให้มีเกิดความชัดเจนมากขึ้นก็ได้รับพลังงานที่ดีเหมือนกันนะครับอันดูซิว่าไพ่ จะให้มูเรื่องอะไรบ้างนะไพ่ขึ้นปิดทองพระพุทธรูปอืมก็ช่วยได้นะเราลองไปปิดตรง หน้านะพระพักตร์ของพระพุทธรูปนะเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นพลังงานที่ดึงดูดให้ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยให้เขามองเห็นถึงความจริงมากขึ้นแล้วก็ไม่มองคุณผิดไปแล้วก็ไม่มองคุณเป็นเหมือนความรักเก่าๆที่เขาเจอเรื่องแย่ๆมาให้มองถูกสิ่งที่คุณหวังดีให้เขาเห็นให้เขาเข้าใจคุณและความชัดเจนก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการใส่บาตรกับพระบวชใหม่อันเนี้ยก็แล้วแต่เราจะไปเจอเนาะถ้าได้ในเรื่องของการที่เอ้ยไปร่วมงานพระบวชใหม่ก็ลองไปใส่บาตรนะใส่บาตรพระบวชใหม่เหมือนเหมือนแบบพระเพิ่งจะบวชเหมือนรับศีลครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วเพิ่งจะออกจากพระอุโบสถเนี่ยก็เหมือนเราได้ใส่บาตรกับพระที่ศีลครบทั้งหมดอ่าจริงไหมดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะได้บุญเยอะแล้วก็อ่าสิ่งที่คุณปรารถนาก็ย่อมสำเร็จได้เร็วได้ไวมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณในช่วงนี้ก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสริมในเรื่องของความรักของคุณด้วยเช่นกันนะรวมไปถึงพระหลักเมืองนะครับก็ไหว้ศาลหลักเมืองตามจังหวัดที่คุณอยู่จังหวัดนั้นๆนะครับก็เป็นการไหว้สองสิ่งสองอย่างนะคือเสริมในเรื่องของความรักให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นอะไรที่มัน เป็นเรื่องของพลังงานที่มันไม่ดีอยู่นะให้มันดีมากขึ้นแล้วก็ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยให้ดีมากขึ้นเพราะว่ามีพระหลักเมืองให้เป็นพระหลักชัยหลักใจของตัวคุณให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของความรักนะครับอนุชิตว่าจะมูอย่างไรเพิ่มเติมในเรื่องของคนมีคู่ดูซิไพ่ขึ้นมาจุดธูปสิบหกดอกบอกกล่าวเทวดานะแล้วก็ เป็นพลังงานของการ เนี่ยเป็นพลังงานของการที่เหมือนเปิดพลังบุญของตัวคุณนะเปิดพลังให้บอกกล่าวกับเทพเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้านะครับสิบห้าชั้นดินเนี่ยคือเป็นพลังงานที่อาจจะไปจุดที่ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับเพื่อที่จะเปิดพลังงานที่มันอาจจะขัดข้องในเรื่องต่างๆในชีวิตของตัวคุณในเรื่องของความรักของคุณปัญหาต่างๆหรือรู้สึกขัดข้องจิตใจรู้สึกทุกอย่างมันอยากให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ก็ลองดูนะบอกกล่าวเทพเทวาเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จในเรื่องความรักมากขึ้นหรือมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงถ้าหากคุณได้พบได้เจอนะพระธุดงค์นะเดินไปตามจังหวัดต่างๆมีการเดินกันไปเป็นแถวๆเป็นขบวนนะหรือมีเจอพระที่ท่านกำลังจะเดินเท้าเปล่าอยู่นี่ลองถวายรองเท้าเพื่อจะให้เกิด มีชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเหมือนเราได้สนับสนุนหรือทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยไพ่ขึ้นในเรื่องของเผาพริกเผาเกลือเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของความที่มันคิดคิดมากคิดลบกลัวกังวลนะกลัวกังวลในเรื่องอดีตนี่แหละเรื่องสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้วมันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะบางอย่างมันก็ทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเพราะสูญเสียความมั่นใจเนี่ยตัวตนคุณมันก็จะไม่ชัดเจนนะพลังงานตัวตนของคุณดีแล้วนะครับความมั่นใจการกระทำให้เกิดความสำเร็จหากเสียตัวตนความไม่มั่นใจให้เกิดความไม่มั่นใจเนี่ยเออมันค่อนข้างจะมีเรื่องแย่ได้เกิดมีเรื่องแย่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเออไพ่ขึ้นในเรื่องของปีมะโรงเนี่ยคือ ให้คุณมั่นใจนะมั่นใจถึงศักยภาพนะครับมั่นใจในตัวเองเยอะๆนะครับไพ่ขึ้นเป็นความสง่าราศีเนี่ยมันเป็นเรื่องความรู้ความสามารถทุกอย่างมันก็เป็นความสำเร็จที่มาจากความรู้ความสามารถของคุณตัวคุณเท่านั้นเพียงแค่มั่นใจก็สำเร็จแล้วนะครับอ่ะดูซิว่าจะมูอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการใส่บาตรนะกับพระแล้วก็กตัญญูกับบิดามารดาอ่ะในห้องช่วงนี้มันเป็นเรื่องของเดือนสิงหาเดือน วันแม่นะครับไพ่ขึ้นกตัญญูต่อแม่ต่อพ่อด้วยนะครับในการกลับไปหาท่านก็ได้โทรหาท่านก็ได้ไปขอพรไปหาท่านก็จะช่วยทำให้ปัดเป่านะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีและดึงดูดสิ่งดีเข้าหาตัวคุณมากขึ้นและได้รับพรจากพระอรหันต์ในบ้านนะครับก็จะช่วยทำให้หนุนนำนะเกิดความสำเร็จหนุนนำให้เกิดความสมปรารถนาในสิ่งที่คุณเองนั้นก็อยากให้บังเกิดขึ้นรวมไปถึงการใส่บาตรนะครับทุกเช้าก็ได้หรือวันพระก็ได้นะก็แล้วแต่เรานะแล้วแต่เราที่จะสะดวกแบบไหนแต่เป็นไปได้ก็ใส่บาตรไปบ่อยก็จะช่วยทำให้หนุนนำชีวิตอย่างน้อยๆวันหนึ่งเราได้ทำคุณงามความดีสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นเหมือนการสร้างพลังใจให้กับตัวคุณที่ดีด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของพ่อแก่ฤาษีนะครับในเรื่องของสรรพวิชานะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของทักษะในเรื่องของการได้สติปัญญาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพลังงานที่กินเป็นพลังงานของวาสนาเนี่ยไพ่ขึ้นเทพเทวาคอยปกปักรักษาช่วยเหลือเป็นพลังงานเหนือธรรมชาติที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะแล้วเนี่ยก็ลองนะในเรื่องของการขอพรกับ ปู่ฤาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตนเลยก็ได้นะครับเพื่อจะเสริมพลังงานทั้งทักษะความรู้ทั้งความสำเร็จความสมปรารถนานะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของการอุปสมบทคือพลังงานเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่อ่ะโอเคอาจจะไปไหว้พระพุทธชินราชก็ได้นะไม่ว่าวัดวาอารามที่ใดก็ตามที่มีพระพุทธชินราชหรือที่พิษณุโลกก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือเป็นในเรื่องของการที่เราได้รับพลังงานจากการทำบุญนะเจ็ดวัดเก้าวัดเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องการหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องการงานมากขึ้นความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ดูจะมูอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่นอกเหนือจากการที่คุณเองเป็นในเรื่องของการที่ไปมูนะครับในสถานที่ต่างๆก็อาจจะไปในเรื่องของการทำบุญกับโรงพยาบาลนะก็ไปช่วยเหลือคนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยบางครั้งบางคนก็ขาดทุนทรัพย์แต่เขาก็ไม่รู้จะนำเงินที่ไหนไปรักษานะถ้าคุณมีการเกื้อหนุนช่วยเหลือเนี่ยเวลาคุณเจอปัญหาเวลาคุณเจอเรื่องราวไม่ดีเนี่ยมันจะมี คล้ายๆแบบว่าอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยนะมันเหมือนมีเรื่องแปลกๆมาทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำสมาธิเพื่อจะเสริมความมั่นใจเสริมพลังใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าในดวงชะตาตอนนี้ยิ่งคุณมีพลังงานจิตใจพลังงานของพลังใจพลังงานความมั่นใจมากเท่าไหร่เนี่ยความสำเร็จก็ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันสำเร็จได้แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับดวงใจได้ ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่เตือนในเรื่องของปีฉลูนะครับปีฉลูนี่หมายถึงพลังงานของวาจาคำพูดความอดทนอดกลั้นนะทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมีความมั่นใจนะครับเราจะพูดจะทำอะไรมันก็จะทำให้มันเหมือนคล้ายๆพูดอะไรใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็รักพูดอะไรใครก็หลงนะเป็นพลังงานที่ดีนะ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้านาจานะครับเป็นพลังงานที่ท่านคอยปกปักรักษาแล้วก็ขจัดปัดเป่าด้วยนะครับเป็นไปได้ก็ไปไหว้ท่านก็ได้ในเรื่องของเทพเจ้านาจาถ้ามีโอกาสหรือเรารู้สึกศรัทธาท่านมาอยู่ทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเนี่ยไพ่ขึ้นว่าท่านจะให้พรพระไพ่ขึ้นตกในเรื่องวาสนาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมันตรงกับเทพเจ้านาจาพอดีก็บูชาท่านก็มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จจากการได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับอ่ะดูสิในเรื่องของสิ่งที่ ควรมูเพิ่มนะครับไพ่ขึ้นเรื่องของการทำบุญกับการศึกษาการปล่อยนกนะครับเอ่อเป็นในเรื่องของการที่ทำบุญกับสัตว์นะครับทำบุญกับการศึกษามันเป็นพลังงานที่คุณได้รับเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของสติปัญญานะครับการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาก็ทำให้คุณได้รับผลสำเร็จแล้วก็ผลในเรื่องของการที่คุณได้รับอะไรบางอย่างมาโดยไม่ทราบสาเหตุบางหมายถึงว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วมันก็ถูกคลี่คลายโดยสิ่งต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเองช่วยมีคนบางคนมาช่วยเหลือคุณให้มันผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้เสริมความมั่นใจตัวคุณมากขึ้นเสริมสติปัญญาของคุณให้ดีขึ้นอันเนี้ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยที่สามารถจะช่วยเกื้อหนุนในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกไพ่เตือนปีวอกนะครับการที่มันต้อง มีความคิดที่มันไหลลื่นตลอดเวลานะคิด เปลี่ยนคิดทำคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแล้วมีการวางแผนมีการจัดการในเรื่องของการเงินจะได้มีการหาทางออกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นปีมะแม่นะครับหมายถึงเรื่องของการที่มันต้องมีการใช้ความคิดมีการใช้จินตนาการนะมันเป็นเรื่องของความคิดอย่างเดียวนะสังเกตสิคือลิงเนี่ยนะคือเป็นพลังงานที่แบบคิดโลดโผนนะคิดอะไรที่มันแหวกแหวกแนวอะและในปีแม่ในปีแพะเนี่ยคือเป็นเรื่องของจินตนาการนะครับจินตนาการเป็นเรื่องของการที่มันใช้จินตนาการแล้วมันเกิดในเรื่องของการหาเงินหาทองได้มากขึ้นนะครับการที่มันคิดมุมกลับคิดในมุมต่างมันทำให้ในเรื่องของการที่มันได้ไอเดียอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการมูนะครับเราจะมูอย่างไร ไพ่พูดขึ้นในเรื่องของการที่จะเสริมดวงในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นเนี่ยไพ่ก็ให้ทำบุญกับเจ้าที่นะครับรวมไปถึงการถวายธูปเทียนกับวัดวาอารามศาลเจ้าต่างๆเพื่อเสริมแสงสว่างนะเปิดช่องทางการเงินของตัวคุณเนี่ยให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์ของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นก็ช่วยได้นะครับนั้นคุณไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามที่ไหนก็ตามเป็นศาลเจ้าที่ไหนก็ตามไปทำบุญแล้วก็ถวายธูปถวายเทียนเพื่อเปิดพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณรวมไปถึงการที่เมื่อทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับให้กับเทพเทวาให้กับ เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอาศัยอยู่นะครับก็จะทำให้เปิดพลังงานที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับทำงานที่ไหนทำธุรกิจอะไรนะครับก็มีพลังงานที่เปิดช่องทางการเงินของตัวคุณให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ